คืน หันหน้าไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านขวา 3 2 1มือ ค่ะ ไป3 2 1เอียงมาทางด้านซ้าย 3 2 1คืน เอียงมาทางด้านขวา 3 2 1คืนกลับมา ก้มลง 3 2 1คืน เงยหน้าขึ้น 3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านขวา 3 2 1คืนมือขึ้นเหนือศีรษะ 3 2 1พัก ลง เอ็นไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืน เอียงมาทางด้านขวา 3 2 1คืน ก้มลงนะครับครั้งที่3 3 2 1คืน เงยหน้าขึ้น 3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืน หันหน้าไปทางด้านขวา 3 2 1คืน มือขึ้นเหนือศีรษะ 3 2 1พักลง มือไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืน ไปทางด้านขวา 3 2 1คืน ท่าต่อไป ดัดตนแก้เกียรตินะครับ ยืดไปข้างหน้า เอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนก็มา ไปทางด้านขวา 3 2 1คืนมา ขึ้นไปเหนือศีรษะ เอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนมาเอียงไปทางด้านขวา 3 2 1คืนมา พัก ลง ยืดไปทางด้านหน้าครั้งที่สองเอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนมา เอียงไปทางด้านขวา 3 2 1ศีรษะ เอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนเอียงไปทางด้านขวา 3 2 1คืนมา พัก ลงครั้งที่สาม เอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนมา เอียงไปทางด้านขวา 3 2 1คืนกลับมา ขึ้นเหนือศีรษะครับ เอียงไปทางด้านซ้าย 3 2 1คืนเอียงไปทางด้านขวา 3 2 1คืน พัก ลง ต่อไปดัดตนแก้คอและไหล่นะครับ ครั้งที่หนึ่งไปย่อ 3 2 1 คืน ครั้งที่สองนะครับ ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างครับ ไป ครั้งที่หนึ่งย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ ดึง 3 2 1 คืน ต่อไปแก้ไหล่และขานะครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ หันส้นเท้า หน้ามองตรงครับ 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ หัน 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ หัน 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างครับ ครั้งหนึ่งไป ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ เปิดส้นเท้า 3 2 1 คืน ท่าต่อไป ดัดตนแก้เข่าขานะครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ หัน 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ หัน 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ หัน 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ หัน 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ หัน 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ หัน 3 2 1 คืน ต่อไปแก้ลมในอกในเอวนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งป่าย่อ เปิด 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ เปิด 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ เปิด 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ เปิด 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อ เปิด 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ เปิด 3 2 1 คืน ต่อไปแก้ก่อนปัตคาดนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อเปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ย่อเปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อเปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน เปลี่ยนข้างครับ ครั้งที่หนึ่ง ย่อ เปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน ครั้งที่สอง ป่าย่อ เปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ย่อ เปิดส้นเท้า ยิง 3 2 1 คืน ต่อไป แก้ โอ้ยไง แก้อะไรไม่ลืมแล้ว แก้ตะคริวมือเท้านะครับ รู้จริงเนี่ย <laughs> ป้ายครั้งที่หนึ่ง ย่อ ยืดแขนตึงพี่3 2 1ขึ้น ครั้งที่สอง ย่อ แขนตึง3 2 1ขึ้น ครั้งที่สอง ย่อ ยืด3 2 1ขึ้น ต่อไปดำรงกายอายุยืนนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ไป ย่อ3 2 1ขึ้น ครั้งที่สอง ย่อ3 2 1ขึ้น ครั้งที่สาม ย่อ3 2 1ขึ้น ต่อไปจะเป็นท่านั่งนะครับ แก้ก่อนทั้งตัวนะครับ ค่อยๆก้มลงไปแตะ ปลายส้นปลายเท้าครับ ก้มไปสุดเลยครับ3 2 1คือ ครั้งที่สอง ไป3 2 1คือ ครั้งที่สามไปครับ3 2 1คือ ต่อไป นั่งขัดสมาธิเลยครับ แก้สะบักนะครับ ดัดตนแก้สะบัก ไป ดันขึ้น ยืดสุดเลยพี่ชิดถูแล้วลง ค่อยๆลงแล้วแบะไปข้างหลังครับ เก่งให้ตึงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ3 2 1 คืน ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆ ครั้งที่สอง ไปครับ แล้วกลางออกแบะไปข้างหลัง3 2 1 คืน ครั้งที่สาม ไปขึ้นครับ ลง3 2 1 คืน ท่าต่อไปท่าสุดท้ายนะครับ แก้ลมในข้อมือ ซ้ายดันขวาก่อนนะครับ ซ้ายดันขวาครั้งที่หนึ่งไป3 2 1 คืน ขวาดันซ้ายครั้งที่หนึ่ง ไป3 2 1 คืน ซ้ายดันขวาครั้งที่สอง3 2 1 คืน ขวาดันซ้ายครั้งที่สอง3 2 1 คืน ซ้ายดันขวาครั้งที่สามไป3 2 1 คืน ขวาดันซ้ายครั้งที่สามไป3 2 1 คืน เดี๋ยวนั่งทำสมาธิ สัก1 นาทีนะครับ